สมันตจักขุคืออะไรนะครับ การที่เราจะมาคุยกันถึงสมันตจักขุนี้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจสองคำนะ คำที่หนึ่งก็คือพุทธจักขุ คำที่สองคือสมันตจักขุ พุทธจักขุ ก็จะเป็นในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่นี้เนี่ย เวลาพระพุทธองค์จะเทศนา พระพุทธเจ้าจะใช้ มหากริยาจิตสี่จิตจากทั้งหมดแปดจิต ซึ่งเป็นญาณสัมปยุตนะครับ ในการเทศนาธรรม โดยญาณสัมปยุตมหากริยาจิตตะสี่ที่เรียกว่าพุทธจักขุเนี่ย ประกอบด้วยโสมนัสสะสาคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากริยาจิตตัง โสมนัสสะสาคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากริยาจิตตัง อุเปกขาสาคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากริยาจิตตัง อุเปกขาสาคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากริยาจิตตัง นี่จะเป็นญาณ สัมปยุตมหากริยาจิตตะสี่ที่พระพุทธองค์ใช้ในการเทศนาหรือเรียกว่าพุทธจักขุ นะครับ ทีนี้พอเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเพียงสมันตจักขุที่อยู่ในข้อธรรมที่เราอ่านแล้วเราสิกขานะครับ โดยที่จากญาณสัมปยุตมหากริยาจิตตะสี่จิตเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นพุทธจักขุ เมื่อเป็นสมันตจักขุแล้วจากสี่จิตจะเหลือเพียงหนึ่งจิตนะครับ ก็ได้แก่โสมนัสสะสาคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากิริยาจิตตัง เหลือจิตเดียวนะครับ อันนี้คือสมันตจักขุนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกข้อธรรมที่เป็นข้อธรรมที่ถูกต้องตาม ที่พระพุทธองค์ได้เทศนาไว้นะครับ จะมีกำลังของสมันตจักขุอยู่ในทุกข้อธรรม เพื่อเป็นองค์ประกอบที่นำพาเราไปสู่การบรรลุธรรมในที่สุดเมื่อเราสิกขาธรรมนะครับ นี่คือสมันตจักขุ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การถามตอบข้อธรรมจาก เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในเมื่อเรามาถึงประเทศ เอ่อ เรามาถึงเมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ ของเมืองนี้ แล้วก็เรื่องบรรยากาศการเดินทางที่เรามาถึงนี่กันนะครับ นะ แล้วก็ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราก็ไปชม เมืองกันต่อเลยนะครับ สาธุ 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 นวุติอุปนิธิพันธะอนุโมทามินะครับ